สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังหมอใบเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นจะมาเปิดไพ่ random นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของเราจะเป็นยังไง มาดูกันดีกว่าเนาะว่า มันจะไปยังไงกันต่อคะจะมีแนวโน้มไปในทิศทางไหนใช่ไหมเอ่ย พลังงานพี่ไพ่วันนี้อยากบอกอะไรกับเรานะคะ ขอไพ่ Oracle 3ใบนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรเนาะ พี่ไพ่อยากบอกว่าตอนนี้คุณเครียดอยู่หรือเปล่า คุณมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ หรือว่าแอบคิดถึงใครอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะคะ มีพลังงานเครียด คิดเยอะ คิดมาก กังวล แล้วก็คิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือไม่ก็อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ใช่ไหมเอ่ย หรือคิดถึงใครอยู่นะคะ บอกมาซะโดยดีเนาะ ถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรมาให้เนาะ เป็นคนที่ จะได้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วพี่ไพ่อยากบอกว่าต้องศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเนาะ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เครียดจริง เป็นไรอะทำไมถึงเครียดนะคะ ไพ่ทาโร่บอกว่าเครียดนะช่วงเนี้ย เครียดคิดเยอะคิดมากกังวลเนาะ กังวลกับอะไรหลายๆอย่างนะคะ ช่วงนี้อาจจะนอนดึกตื่นเช้านะคะ ระวังปวดหัว ระวังเป็นไมเกรนด้วยนะคะ ช่วงนี้ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมากนะ ใครคิดถึงคนรัก เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องเงินนะคะ หลังจากนี้จะดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นมากๆด้วยนะคะ คุณจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองเลยนะคะ มันจะมีความมั่นคงนะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่ง เก่งอยู่แล้วค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก แล้วก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะ เก่งขนาดเนี้ย ไม่ต้องเครียดแล้ว มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเกี่ยวกับเรื่องการงาน ถ้าใครที่รอคอยคนรักอยู่นะคะ คิดว่า เอ๊ะ คนคนนั้นเขาหายไปไหน เขาเงียบไปไหนนะคะ ถ้าใครมีปัญหาคนรักหรือว่าเครียดคิดเยอะคิดมากนะคะ คิดถึงเขา เขาจะกลับมาไหมหรือว่ายังไงนะ คนคนนี้อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องความรักสักเท่าไหร่เนาะ แต่เขาเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ นิ่งเงียบอีโก้สูงแบบเนี้ย จริงจังเวอร์ค่ะ รักมากนะจะบอกให้นะคะ ตอนนี้มันอาจจะอยู่ในช่วงบททดสอบนะคะ ถ้าคุณผ่านช่วงนี้ไปได้นะคะ มันจะดีมากๆเลย พี่ไพ่อยากบอกอยากเตือนนะคะ ช่วงนี้ให้ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามานะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากนะคะ อะไรวางได้ก็คือวางไปเลยนะจ๊ะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วจงรับสิ่งดีๆเข้ามา สิ่งดีๆกำลังพุ่งเข้าหาคุณ ประมาณ 8 วันหลังจากที่คุณเห็นไพ่สำรับนี้ 7 วันถึง 8 วัน คุณจะพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ใครเคยเสียใจเคยผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ หลังจากนี้คุณจะเจอคนรักที่ดี แล้วก็จะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ใครเคยโดนหักหลังหรือว่า เคยโดนแย่งคนรักไปนะ หลังจากนี้จะดีขึ้นนะจะบอกให้ รับไหมล่ะ ถ้ารับก็พิมพ์น้อมรับคำทำนายไปได้เลย รู้สึกอึดอัด รู้สึกเหนื่อยกับปัญหาอะไรหลายๆอย่างนะ หลังจากนี้จะดีขึ้นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เห็นนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับรู้ในสิ่งที่คุณคิดและในสิ่งที่คุณขอนะคะ ใครคิดอยากจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเกณฑ์หรือว่าใครกำลังรอใครอยู่ เขาคนนั้นจะกลับมานะคะ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากแล้วนะคะ จะมี คนรักที่ดีเข้ามาแล้วแหละ เนาะ ใครที่รอแฟน แฟนกำลังจะมาแล้ว นะคะ ใครที่รองาน งานก็กำลังจะมาแล้ว หรือใครที่กำลังรอเงินนะคะกำลังจะมาแล้วนะคะทุกคน ถ้าชอบ พิมพ์น้อมรับคำทำนายทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เป็นไพ่แรนดอมนะคะอาจจะไม่ตรงกับ ทุกคนนะคะ แต่ว่าถ้าพลังงานอันนี้ตรงกับใครก็น้อมรับเอาไว้ได้เลย เพราะว่า หลังจาก 8 วันนี้ คุณ จะเจอสิ่งที่ดี คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ หรือว่าใครชอบดูดวง อยากดูดวงส่วนตัว เป็นดวงของตัวเอง DM หน้า TikTok เข้ามาได้นะคะ เฟิร์นรับดูดวงส่วนตัวมีดูทั้งลายมือแล้วก็ดูไพ่ทาโร่นะคะ มีไพ่ทาโร่ไพ่ oracle ไพ่ท้าวเวสสุวรรณและก็ ไพ่พระพิฆเนศนะคะ มีไพ่เสริมเกี่ยวกับความรักอันนี้ของเราก็มีนะคะ ถ้าใครอยากดูเกี่ยวกับความรักล้วนๆหรือว่าอยากจะดูทุกอย่างการงานการเงินความรักเนาะเขาคิดอะไรอยู่เขารู้สึกยังไงกับเราเขารักเราไหมหรือว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไง ทักเข้ามาดูกับเฟิร์นได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ